เราอย่าคิดว่าเราแบบ ไม่มีต้นทุนอะไรไปมากกว่าใครจริงมันไม่ใช่หรอกจริงๆต้นทุนเนี่ยเราสามารถเรียนรู้ได้นะทุกคนเราสามารถที่จะมาเรียนรู้ได้แล้วDropRichคือแบบมีทั้งระบบให้มีทั้งความรู้ให้เนี่ยอยู่ที่ว่าเฮ้ยคุณอะจะมาเอาระบบนี้หรือเปล่าจะมาเอาไลน์ A ไหมจะมาเอาสคริปต์ไหมถ้าคุณอะได้เรียนรู้เหมือนกับนกที่นกเรียนอะทุกคนอะก็มีโอกาสได้เหมือนกันนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนสอนคนเดียวกันถูกปะบอสเนี่ยโอ้โหถ่ายทอดความรู้แบบทุกอย่างในคู่มืออะถ้าทุกคนได้ไปเรียนไปจบคุณทำได้แน่ คุณอะตัดสินใจก่อน ว่าคุณอะพอกับแบบ ความแย่ความพังของชีวิตหรือยังแต่นกอะคือแบบพอแล้ว เหนื่อยแล้วแบบแย่แย่มาพอแล้วอะอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเองคือฉันพร้อมแล้วฉันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเองแล้วนั่นแหละDropRich คือแบบเครื่องมือที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนกได้แบบเร็วมากภายในปีครึ่งกับ11ล้านนะทุกคนคิดดูนะไม่ได้สต็อกของสักชิ้นเลยขายก็ไม่ได้ขายทุกวันนี้ระบบก็คือผลิตเงินให้ได้ตลอดเวลาคือแบบ โคตรดีเลยอะบอส